สนับสนุนการเดินทางโดย สายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ Pearl Vacation
หลังจากที่เรากลับมาจากการล่องเรือนะครับผมก็มาเปลี่ยนกางเกงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทัวร์กันแบบมอเตอร์ไซค์ทัวร์ครับ motorcycle tour นั่นเองฮะไปดูกันว่า Hoi An มีอะไรให้ค้นหาอีกบ้างครับ
แวะหมู่บ้าน แวะจุด12ก่อนนะครับ
จุด12อ่ะนะฮะ
เออ
โอเคจุด12
มันอยู่ทางนี้
ครับ ผมเข้าใจครับว่า Trip Finder มันต้องขี่เองครับแต่ยังขี่ไม่เป็นครับเดี๋ยวขอซ้อน พี่ไกด์ก่อนแล้วกัน ไปเลยเดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านปลูกผักกันครับ หากเติมรักรักแท้ต้องจิตใจฉันไว้ เติมน้ำมันครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นน้ำมันที่เวียดนามนะครับก็จะมีหลายอย่างครับไม่มีแก๊สโซฮอล์แบบบ้านเรานะก็จะมีทั้งดีเซลนะครับ 0.05 นะฮะแล้วก็มีแก๊สโซลีนแก๊สโซลีนก็คือเบนซินนั่นแหละครับ แล้วก็เวลาเติมเนี่ยพี่ไกด์บอกว่าให้เติมนะครับประมาณ 30,000 เท่านั้นเองนะฮะ ไปเราไปลุยกันต่อดีกว่าน้ำมันเต็มถังแล้ว พี่หนุ่ยขอมือขวา ไป เขาบอกว่าถ้าอยากรู้วิถีชีวิตของคนท้องถิ่นไหนนะฮะก็ต้องมาที่คนส่วนใหญ่เขาเป็นกันนะฮะนี่ก็คือเกษตรกรนั่นเองครับและนี่ก็คือสวนผักครับที่เราขับรถมาประมาณ20กิโลนะครับแต่สิ่งที่ผมต้องการเห็นจริงๆเนี่ยผมอยากรู้ว่าเขาเอาผักเนี่ยไปทำอะไรกันแน่ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ ตอนนี้ก็เป็นการทำแพนเค้กนะครับของโรงเรียนสอนทำอาหารครับที่นี่ปลูกผักเสร็จก็มาทำอาหารที่นี่เลยนะครับเรียกได้ว่าครบวงจรเลยทีเดียวนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เวลานักท่องเที่ยวมานะครับเขาจะมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็มาเก็บผักกับชาวบ้านมาลองปลูกผักนะครับแล้วก็เก็บผักมาทำอาหารนะครับแล้วก็อยู่ที่นี่ทั้งวันเลยนะฮะ ก็จะได้เรียนรู้วิถี ชีวิตของชาวบ้านนะครับ อ่า อ่าอ่า อ่า <laughs> โอเคเอา จริงๆแล้วเนี่ยเวียดนามกับไทยเรานี่ก็หม่ำคล้ายๆกันครับคุณผู้ชม <laughs> นะครับ แม่ได้ลองทำครับฟุกจริงๆอันนี้ก็ one spoon
Yeah. Okay. Đấy, vào đây. Drop on the top on.
เอาไปเลย
All together.
all together
All together.
โอเค
Yeah.
yeah
Are you ready?
โอ้ <laughs>
Oh, stop, stop.
โอเค
Okay.
แม่ คุณผู้ชมร้อนยิ่งกว่านรกครับ
Hello. Yeah.
มันบ่
Đem ra mình đâu có giọng bánh xèo mà.
ปุ๊บ
Yes.
โอเค
Go back.
ถูกไหม ชุบ
แม่ใครจะคิดนะครับว่าผมจะได้มาทำบั้นแซวหรือว่าขนมเบื้องยวนกันถึงดินแดนต้นกำเนิดแบบนี้ครับ
อุ้ยร้อน
Can you no your hand?
ร้อน
ก็หยิบออกไปเลยพี่จับแล้วก็ออกไปเลย For your hand. <laughs> Okay, good, good. No, you give.
ร้อ น
And now you shake. <laughs> You shake. Yeah. Yeah.
<laughs>
Too strong, too strong.
โอเค too strong <laughs>
Ah.
โอเค just kidding man
You keep this. Okay.
โอเค
Okay. And take.
yeah เฮ้ยพูดเอาจริงเหรอ
Are you ready? Are you ready? Go ready.
Yeah one two
2, 3.
<laughs> โอเค thank you แม่เสียวเหมือนกันคุณผู้ชมกับโดนหัว เสียวมันผ่านหน้าไปอย่างนี้เลยคุณผู้ชม ถ้ามาที่นี่ต้องมาลองครับ นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับกับที่นี่หมู่บ้านทำสวนผักนะครับ ก็มีการเล่นแบบนี้นะฮะก็เรียกว่า cooking class นะครับ ก็จะมีทั้งการโชว์นะครับ และการให้ลองทำแล้วก็มีการ entertain ผู้ที่มาเยือนด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ดีครับคุณผู้ชมนะ
เส้นทางการสำรวจ Hoi An ด้วยมอเตอร์ไซค์ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันต่อใน Trip Finder หาเรื่องเที่ยวครับ